อืม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับเอามื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง ได้ เมนูเด็ดเลยพี่น้องมื้อนี้ร่วมเครื่องในพี่น้องศูนย์ร่วมเครื่องในมื้อนี้อ่าได้ได้ม้ามพี่น้องพุ่นนะงามงามบ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง มาลองดูจุม้ามพี่น้องแต่ว่าต้มต้มม้ามมาสุกเลยพี่น้องแล้วก็ มีดอกจอกเนาะอ่าดอกจอกดอกจอกล้างมาอย่างดีพี่น้องแล้วก็มี สามสิบกีบ ที่แรกแผ่นบางไงพี่น้องแต่ว่าพอต้มแล้วมันหด <laughs> แล้วก็ใส่ ใส่อ่อนพี่น้องใส่อ่อนใส่อ่อนงัวนะครับเด้อมันนี่เป็นเครื่องในงัว มีมีตับพร้อมเด้อตับแข็งเกเรพี่น้อง <laughs> มามาเสียบๆกันเนาะ อย่างเนาะ ผัก ผักกวางตุ้งเลยพี่น้องสดๆเลยจากสวนแล้วก็มีผักสะเดาผักสะเดาหวานอ่ามาบัดนี้แจ่ว ขมๆเลยแจ่วพริกขั่วพี่น้องมาคนนะโอ้คนขนาดนี้พี่น้องเด้อคนนะคนเป็นคนเด้อ <laughs> มามาเสียบๆน้ำกันมื้อนี้ นี่มันละหน่อยพี่น้องแก้มที่เด็ดเลยมื้อนี้ กินเลยดีกว่าพี่น้อง เอาม้ามก่อนแล้วเนาะโอ้ย บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง เห็นเขาเจ้ากินคืออยากนะม้ามแต่ว่าเอามาแกงนี่ คือขนาดนี้พี่น้องเอาม้ามเนาะมาแกงคือน้องแกงอ่อมนะครับ กินฮอดยายหลอนเลยไป <laughs> ยายหลอนว่ายายหลอนว่า โอ้อยากเด้ครับนะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วพี่น้องขอบคุณพี่น้องนะครับเด้อที่เขามา เป็นห่วงเป็นใยนะครับยายหลอนเนาะครับเนาะแต่ว่ากำลังใจดีๆเพิ่นก็เพิ่นก็หายขึ้นดีแหละพี่น้องแต่ว่าก็ยังรักษาตีนเหาอ่อนๆอยู่ตอนนี้ เอากินเลยดีกว่าพี่น้องคนนะ ม้าม ตอนนี้ไงเลย อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้องอืมบาน เขาท่าเลย อืม ใส่ เนาะใส่มัน อืม ใส่กระแสบเลย อืม กินได้หลายอย่างพี่น้อง สามสิบกีบ ซอยเลย ซอยตอนนี้ไงดีกว่า <laughs> จงเด็ด ซิมทุกอย่างเลยพี่น้องกินทุกอย่างเลยมันนี่ อืมสามสิบกีบหลากมาอย่างดี ขาวเลย อืม น้ำกรุบๆเลยแบบ มาละนะ อืม เจ้าหม่ำอยู่โอ้ แซ่บพี่น้องหม่ำ อืม หม่ำหัว อืมชิมทุกอย่างเลยอันนี้ อันนี้ตับ ตับออกเป็น แข็งๆเนี่ยพี่น้องตับ แข็งๆเนี่ย อืม อืมลืม เนี่ยเจียวมาสองอันเลยพี่น้องนะ เจียวเจียว เจียวส้ม อืม คักนะพี่น้อง เจียวส้มเฮ็ดกินกับหน้ากากหมูมันน่ะแซ่บ ลองเจียวส้มกันไหม อืม แซ่บอีกอย่างเลยโอ้ นะฮะ น้ำว่างพี่น้อง อืม ลืมเขาเลยพี่น้องเอาเขามานำอยู่ อืม อันนี้หัวใจมันพี่น้อง แม่ค้าให้มาบ่หลาย แบ่งให้พี่น้อง แบ่งให้ด้วยว่า แล้วบ่ได้ให้ไปเป็นชุด แบ่งให้ทีละหน่อยว่าซั่นอย่างละหน่อย ก็ยังดีอยู่พี่น้อง <laughs> มาลองเบิ่ง อืม แซ่บอีกอย่าง มีตับมี อันนี้ก็ดอกจอก ม้ามม้ามนี่หลายกว่าหมู่นะครับ แล้วก็มีบักไข่หลังพร้อมนี่บักไข่หลัง กระใส่พี่น้อง อืม อืม แซ่บด้วยกันพี่น้อง เอาคนใหม่มากินแน่เลยก็แซ่บว่ะ มา โอ้หม่ำนี่แซ่บอยู่พี่น้องเนาะ แต่ว่า มันเป็นออกเนื้อๆหลายๆนะหม่ำ แกงอ่อมแบบคือหนองงัวสุดยอด หม่ำ แบบหนองงัวเลย ขั้นแกงพี่น้อง อือฮึ มันนี้ซ้ำมาเป็นเมนู รวมข้างในพี่น้อง รวมข้างในงัว อือ แซ่บอีกอย่างเลย อืม แจ่วเปรี้ยวหวานนี่ครับ บ่น้อยหนากันพี่น้องแซ่บเหมือนกันเนี่ย แจ่วเปรี้ยวหวาน เอามากินกับ หน้ากากหมูเมื่อก่อนนะหัว แซ่บอีกอย่างเลย แต่ก็ไข่อยู่พี่น้องบ่ต้องต้มเปื่อยปานใดพวกนี้ บ่คือ บ่คืออันนั้นปานใดดอกจอกนี่ต้องต้มไปเปื่อยต้องยำขาด อือ อืมเจ้าชิ้นหลายขนาดนี้ <laughs> นี่กัน กินเนื้อต้องใส่แล้วแรงพี่น้อง มันใหญ่ใหญ่ ใจยากเลยเนี่ย ใจก็แซ่บ อืม อืม จริงๆนี่พี่น้อง <coughs> ถ้าเป็นตับนี่มันต้อง มันต้องจุดิบเลยพี่น้อง มันต้องสิแซ่บ แต่ว่าสุกนี่ผมว่ามันบ่แซ่บปานใด มันต้องดิบๆ <laughs> สายดิบมันพอต้อง ต้องแซ่บ อืม อืมจะกินอะไรครับ อืม ม้ามนี่สุดยอดเลยพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว อืม ส่วนมาก ไปซื้อน้ำบ่ขายบ่ค่อยขายให้พี่น้องม้าม ไปเมื่อ มื้อเช้าได้ฟุกพี่น้อง <laughs> มันขายให้ เออเหลือเหลือตับกับหัวใจมันพี่น้อง หม่ำเออ เอา คลิปนี้เอาซ้ำเลยครับพี่น้องก็ มื้อนี้ วัน ก็ได้เป็นเครื่องในวัวพี่น้องโอ้แซ่บของแท้นะครับมีมีม้ามเนาะหลักๆเลยแล้วก็มีไอ้ดอกจอกแล้วก็ อิหยังก่อนผักขี้ริ้วพี่น้องตับแล้วก็หัวใจ บักไข่หลัง อืมแซ่บของแท้เลยพี่น้อง เป็นเมนู รวมศูนย์รวมเครื่องใน เครื่องในวัวกับแจ่วขมๆเลยแจ่วแจ่วขั่วแล้วก็มีแจ่วอันน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานนำมาลองเบิ่งโอ้แซ่บพี่น้องครับมันละโอ้ยแมงวันขึ้นหลายพี่น้องเอากะขอบคุณพี่น้องทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจได้พี่น้องเด้อก็เป็นกำลังใจให้แน่ขอบคุณอ่าความห่วงใยนะครับที่มีให้ยายหลอนนะครับเนาะก็เอามื้อนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ